Park Kelso Scottish Border นะคะ วันนี้พี่ Ally เลิกเรียนแค่ครึ่งวันนะคะ พี่ Ally เรียกร้องบอกว่าขอมาอีกได้ไหมนะคะ และวันนี้พี่ Ally กับมามีก็อยู่กันที่skate park อีกแล้วครับ วันนี้อากาศแจ่มใสเมื่อเช้าฝนตกนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มออกนะคะ ท้องฟ้าเปิดแต่หนาวนะครับ ประมาณ 8 องศา แต่ในความเป็นจริงเรารู้สึกหนาวเหมือน 3 องศาเลยทีเดียวนะคะ นี่นะครับ ทักทาย ทักทายคุณผู้ชมหน่อยลูก Ally ทักทายเพื่อนๆ คุณผู้ชมที่เมืองไทยหน่อย สวัสดีครับ
ครับ
เว้าไทยได้บ่ อันนี้น่าสนุกมากนะคะ นี่ ที่เขาเอาไว้เล่นสเก็ตบอร์ดแบบไถขึ้นไถลงอ่ะ อุ้ย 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 ทำไมจะต้องทำให้มามีเสียวมากเลยอะ ที่เมืองไทยอากาศเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ร้อนหรือหนาว ทางนี้หนาวจังเลย มายืนผิงแดดนี่คือคิดว่ามันจะอุ่นนะคะ มันอุ่นนิดนึงค่ะ <laughs> แต่ยืนสั่นอยู่ โอเค สวัสดีค่ะ ค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าอันสดใสนะคะ นี่ เก็บบรรยากาศยามกลางวันนะคะ วันศุกร์ที่ Kelso นะคะ วันนี้หลังจากที่เมื่อเช้าฝนตกอย่างหนักไปแล้ว ตอนนี้ท้องฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะคะ ฟ้าหลังฝนเขาบอกว่าย่อมสดใสเสมอนะคะ ก็อากาศเริ่มหนาว ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ นี่ เดี๋ยวมาทักทายกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ